เอาคาหูนะคะ ดิฉันเนี่ยตั้งใจซื้อแอปพลิเคชันนี้ มาให้ทุกคนเล่นทุกคนสนุกมากแล้วคืออ่าเดี๋ยวเกมเนี่ยมันจะวัดอ่ะเพื่อนๆลองเล่นได้นะอาจจะเพื่อนๆก็ได้ที่ถ่ายรูปโพลารอยด์คู่กับพี่ อ่ะคือแบบว่าแก้วตั้งใจซื้อแอปพลิเคชันนี้มาให้ทุกคนได้เล่นกันก็คืออ่าเดี๋ยวสแกนใช่ไหมคะแล้วก็จะมีคำถามขึ้นมาเนาะคนที่ได้คะแนนเยอะสูงสุดสามอันดับจะได้ขึ้นมาถ่ายรูปโพลารอยด์ด้วยกันนะคะแล้วก็ อุ้ยทุกคนอยากถ่ายหน่อยนะขอร้อง ถ่ายด้วยกันหน่อย <laughs> นั่นแหละแล้วก็คือคะแนนเนี่ยมันจะวัดจากความเร็วด้วยแบบถูกแล้วก็เร็วที่สุดคือพอเร็วที่สุดเนี่ยมันก็จะได้คะแนนเยอะโอเคไหม อ่าเดี๋ยวพร้อมแล้วบอกนะ ใครเน็ตช้า ใครไม่ได้เอาโทรศัพท์มามีไหมคะ อ่ะยังไม่ได้หรอ เอาพร้อม พร้อมอยู่แล้วนะอ๋อกดไลค์ให้นี่กดไลค์ให้เจเจเหรอ ขอบคุณนะ อ่าทุกคนพร้อมหรือยัง อ่ะทำไมไม่พร้อม เอายังคะมีใครไม่พร้อมบอกได้นะ ไม่มีนะ เอาแล้วนะ ไม่มีใครยกมือเริ่มเลยนะคะ โอเค คำถาม ข้อที่หนึ่งไปสตาร์ทเฮ้ยเลิฟแก้วนี่ใครอ่ะเฮ้ยเฮ้ยตั้งชื่อดีๆนะ ตั้งชื่อดีๆนะมันขึ้นบนนี้นะ ว้ายชื่ออะไรบ้าง หมดแก้วหมดแก้ว โอเคพร้อมยังคะเริ่มข้อแรกแล้วนะ เอาอ่ะแป๊บนึง เพราะอะไรเกิดอะไรขึ้น แล้วเราก็ มีใครชื่อแปลกๆบ้าง อีอีหุยอันนี้ปูเป้ป่ะเนี่ย เอายังคะ ยังอยู่ไหนอะใครยัง นะใคร พี่เอง ทำไมกูสวย ขอดูหน้าคนนี้หน่อย เดี๋ยวโทรไปอันนี้มันโทรหาได้นะโอเค ทำไมกูสวย เอายังอ่ะ ฝั่งนี้มีใครยังไม่พร้อมไหมคะ ฝั่งนี้มีไหมคะยังเหรอคะแบบนึงนะ มันเลยนะคะ เหงาแล้วเหงาละ เฮ้ย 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 พร้อมแล้วค่ะ พี่พร้อมไหมคะ โอเค อ่ะไปได้เลยคำถามข้อที่หนึ่งต้องกดเร็วๆด้วยนะ อ๋อโปรเฟสตินั่นไง ห้า สามสองหนึ่ง ชึบรีบกดเร็ว นี่ก็ให้เวลาตอบนานเกิน ทุกคนตอบน่าจะตอบได้ปะ มันมีคนที่ผิดตั้งแต่ข้อนี้เลยเหรอ มาดูกันนะคะว่าคนที่ผิดตั้งแต่ข้อนี้ โอ๊ย โอ๊ย อะไร ยกมือมายี่สิบเก้าคนนี้ ไก่กูโอเคดิฉันเกิดปีจอสิ่งนี้โดนบูลลี่ในกลุ่มเพื่อนมาตลอดนะคะ คือแบบวันนั้นคุยกับเซอร์ติใช่ไหมว่าโอ้ยคนเกิดปีแบบมังกรนะมึง ของเท่มากเลยอะตอนนั้นหนึ่งพูดขึ้นมาว่าพี่คิดดูคนเกิดปีหมา แล้วแกก็ต้องกูไงเพื่อน ใช่เกิดปีจอทำไมต้องหมาบอกแวกด้วยอะไม่อยากบอกแวก โอเค อยากเป็นงอกแงกอะได้ไหม อุ้ยใครคือคนที่ได้ที่หนึ่ง คือคนที่เน็ตเร็วที่สุดนะคะ โอเคต่อไปใครตกรอบไปแล้วประมาณกี่คนสามสิบคนโอเคข้อที่สอง เฮ้ยเฮ้ยแก้วบังใครปะเนี่ย ของขวัญวันเกิดที่แก้วจะซื้อให้ตัวเองในปีนี้คืออะไร ข้อสุดท้ายใครอ่ะพระพุทธนั่นแหละ ตัดสินแล้วอ่ะทุกข้อสอง มันตัดสินอะไร ทานมื้อใหญ่กับครอบครัว เออว่ะทำไมคิดไม่ได้วะ ถ้าแก้วเลือกอันนี้ก็จะดูเป็นคนดีเลยอะ แต่แก้วเลือกตัวคนเดียวอะขอโทษ staycation ที่โรงแรมสักคืนคือเป็นคนชอบกลิ่นโรงแรมอะทุกคนไม่รู้เป็นอะไรก็เลยคิดว่า ถ้ามีโอกาสถ้ามีเพื่อนเพราะว่าเพื่อนไม่ค่อยว่างกันนะคะถ้ามีเพื่อนก็จะไปแบบ staycation ที่โรงแรมเป็นของขวัญวันเกิดตัวเองในปีนี้นะคะโอเคผู้ผ่านเข้ารอบอุ้ยห้าสิบสองเลยเหรอแก้วดูเป็นคนรักครอบครัว อุ้ยคุณพีพีอีกแล้วนี่ค่ะอุ้ยน้ำ เอ้า พลาดไหม นั่น โอเคน้องน้องน้ำนุ่งนี่เขาเขาตีตื้นขึ้นมาละเอาไปนะคะข้อที่สามค่ะเหลือกันสามสิบกว่าคนเนาะอ่ะหลบไหมฟังใครปะเนี่ย วันนี้แก้วใส่เสื้อสีอะไรเฮ้ยเจอหลายคนนะวันเนี้ย เฮ้ย สีสีขาวเหงาซักนี่มันยังไงวะคำตอบที่ถูกต้องคือ โอเค ร้อย คือไอ้เนี่ยเก้าคนห้าคนสี่คนนี้ไม่ได้เจอกันหน้างานเลยนะ ก็ยืนขายของอยู่ตรงนั้นไงคุณพี่ โอเคไม่เป็นไรก็วันนี้ใส่สีขาวมาเพราะว่าตั้งใจจะใส่เสื้อวันเกิดสีขาวถ่าย benefit กับแฟนๆนะคะ โอเคไม่มีอะไรข้อนี้ ต่อไปข้อที่ อ๋ออ๋อยังเฮ้ย น้องน้ำนุ่งนี่มันใครวะ โอเค อ่ะข้อต่อไปข้อที่สี่ จะทำได้ไหม ศิลปินที่ชอบในช่วงนี้ เฮ้ยแกว่าไม่ค่อยถูกอ่ะ แป๊บนึง พี่ว่าพี่ตอบเจฟเบอร์นาร์ดนะอย่าเพิ่งเล่นผีนะพี่ เฮ้ย อ่านนทนนท์นี่ชอบตลอดค่ะไม่ได้ชอบแค่ช่วงนี้ แต่คือช่วงนี้เวลาเราต้องการความผ่อนคลายเราจะมาทางโซนนี้ เจฟเบอร์นาร์ดนะคะก็เลยอาถือว่าเป็นศิลปินที่ชอบฟังในช่วงนี้คือจริงๆก็ชอบเขามานานแล้วแต่ว่าช่วงนี้ฟังเพลงแนวนี้เยอะหน่อยนะคะ เจฟซาเตอร์นี่ เพราะเพลงเขาดังอะนะช่วงนี้ โอเคอ่ะดูใครตอบเร็วสุด เฮ้ย ไอ้น้องน้ำนุ่งนี่มันเน็ตดีเว้ย เออมอปุ้ยด้วยเหรอ โอเคข้อต่อไปข้อต่อไป เฮ้ยทุกคนสนุกอะไม่ต้องร้องเพลงละเล่น อาหารที่เป็น safe zone ของแก้วคือเมนูไหน คนมันง่ายมากอันเนี้ย เฮ้ย ส้มตำแน่นอนอันเนี้ย เฮ้ยเฮ้ย คำตอบก็คือ แป๊บหนึ่ง เข้าใจ เข้าใจคำว่า safe zone ปะ ทุกคนเข้าใจคำว่า safe zone ป่ะตอนเนี้ย คือแบบโอ๊ยวันนี้อยากกินอะไรง่ายๆว่ะชาบูดีกว่า ชาบูง่ายเหรอ กว่าที่จะเอาเตามาตั้งกว่าจะต้มน้ำกว่าจะเด็ดผักใส่ safe zone ไง safe zone ทำไมทุกคนคิดว่าชาบูเพราะมันทำไม เพราะว่ามือเบาๆไหตี้เหลาอยู่แล้วเนี่ยหรอ โอเคขอโทษด้วยแต่ว่า อะ safe zone ก็คือเหมือนวันนี้นึกอะไรไม่ออกหรือแบบที่อะถ้ามันเหลือเมนูเดียวในโลกเราจะกินได้ทุกวันก็ชาบูไง เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวก๋วยก๋วยเตี๋ยวค่ะ ทุกคนเรียกก๋วยเตี๋ยวหรือก๋วยเตี๋ยว เออก๋วยเตี๋ยวเนาะ ใครอย่ามาก๊วยนะ มันขีดขี้อย่ามาก๊วยก๋วยเตี๋ยวโอเค คนที่ได้ที่หนึ่งไม่น่ามีเพื่อนเราไว้ เออก็มีเพื่อนกันสี่คนอ่ะ ก็ต้องรู้อยู่แล้ว อุ้ยขอบคุณเพื่อน น้องสาวอันดับแรกอ่ะ ไม่มีแฟนคลับเลยเหรอ เอ้ยทุกคนขอร้องตอบดีๆหน่อยเนาะตอบดีๆอ่ะข้อต่อไปค่ะข้อต่อไป หกแล้วนะหกแล้วนี่ยังปล่อยให้สามคนนี้แซงไม่ได้ ทุกคนเอาให้มันถูกกฎหมายอ่ะ เข้าใจไหม อันนี้ง่าย easy easy ใครผิดนะ สูงสุดมึงยังแปดสิบอ่ะ ชนกลับบ้านชลบุรีสูงสุดแปดสิบ ถึงเมื่อไหร่ โอเคเอาคนที่ตอบเร็วที่สุด โอ้ยขอร้องไม่เอาน้ำหนึ่งแล้ว แป๊บหนึ่ง น้ำหนึ่งตอบแปดสิบหรอ โอเคอ่ะข้อต่อไปเกือบจะสุดท้ายแล้วเกือบจะสุดท้ายแล้ว โอ้ยมันจะไปยากอะไร เพื่อนเพื่อนหยุดตอบสักข้อหนึ่งเพื่อน รำไทยกิ๊ก แล้วคนจำนวนนี้ เขาไม่ดูเซอร์ติสกันเหรอคะ หรือว่าไงดูไม่จบเหรอ ดูจบแต่มันทำไม จำไม่ได้ รำไทยเก๊กนี่ กูไปรำตอนไหนวะ รำไทยเก๊กเลยเหรอคะ ทุกคนรู้จักนี่ไหม Beat Active นี่รู้จักไหม มันมีรำไทยเก๊กเหรอ เขาไม่ได้ถามว่าคลิปล่าสุดแก้วทำอะไรสุดท้ายในสวนลุม ทำใน Beat Active มันก็ ต้องมีกิจกรรม international หน่อยอะค่ะ เออรำไทยเก๊กก็ international นะ อ่ะโอเค คนถูกเยอะอยู่หกสิบห้าคนนะคะ คนที่ตอบเร็วที่สุดคือ เฮ้ย ขอร้อง โมบายโมบายใช้เครือข่ายอะไรอะ ใช้เครือข่ายอะไร อ๋อ โอเค โอเค เสิร์ตตีด แต่คุณทำไมกูสวยนี่เออเออจริง โอเค ข้อต่อไป สุดท้าย มันยากอันนี้มันยาก มันยาก ต้องโอ้ยอย่าพูดคำหยาบค่ะ เธอ
เลือกไงอะ
เอาหมายถึงว่าแบบที่ร้องในวันเนี้ยเราแก้วชอบอะ คิดว่ายังไง เรียงทำเป็นไหมอะ ลากลากลาก ลากลาก
<laughs>
ยากมากเหรอจริงเหรอ โอเคสิบวินาทีสุดท้าย ทุกคนมันไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดนะ แล้วสายตาอยู่สุดท้ายอะ เฮ้ยมีคนถูกสี่คนใช่ไหมอันเนี้ย ใครยกมือหน่อยได้ไหมคะ อุ้ยเก่งมาก ขอบคุณค่ะ ใช่ อันนี้เรียงตามที่แบบว่ารู้สึกว่าร้องในวันนี้เราชอบนะ ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นเพลงชอบตลอดกาลเลย ถ้าเกิดชอบตลอดกาลเนี่ยนั้นต้องอยู่หนึ่งอยู่แล้ว ใช่ไหมคนเดียวต้องคนเดียว แต่ว่าเรียงตามแบบสิ่งที่เว้ยร้องในวันนี้เรารู้สึกชอบอะไรอย่างนี้อุ้ยสี่คนนี้เก่งมากค่ะดีใจนะคะ ในนี้คะแนนได้เยอะเลยปะ อุ้ย เอาไปดูคะแนนสิ อ้าวเฮ้ย ต้องเล่นใหม่ปะเนี่ย เฮ้ยเล่นใหม่โอ้ คุณพี่ขอร้อง เออมันมันอาจจะนับคะแนนนาน อันนี้คิดเอาเองนะ อันนี้คือพอกดหน้าจอไปเรื่อยๆมันก็เป็นไลฟ์เหรอคะ อุ้ย What happened อ้าว หายไปเลยหายไปแล้วอะไร อ้าว แล้วมันนับคะแนนไว้ไหมอ่ะ อ่ะอันนี้แค่จับคู่จับคู่ ง่ายง่ายง่ายๆไม่ยาก จับหน่อย คือยากเพราะอะไรมองไม่เห็นปะ เพราะมองไม่เห็นวะ คือทุกรูปมันจะเป็นรูปใน ไอ จี นะคะที่อยู่ใน ไอ จี สิบเก้าแปด เจ็ด หก ห้า ตาเหมือนเปิดแผ่นป้ายอะไรสักอย่าง โอ้คนถูกเยอะมากอย่างน้อยสามคน เฮ้ย อันนี้ยังไงอะคะแนน คะแนนมันจะรวมได้ไหมคะ อ่ะลองซิลองรวมคะแนนซิ อ้า โอ้ โอ้ยเพื่อนเราหายไปแล้ว โอเค อ่ะผู้ชนะ เออชื่อนี้มัน top form คุณทำไมกูสวยอ่ะ อันดับที่หนึ่งเย้ อันดับที่สองท่านเขานะคะ ท่านเขาเป็นดราคูล่า ท่านเขาเย้เอาตบมือให้หน่อย ดีดีใจกับเพื่อนหน่อยทุกคน อันดับที่สามคุณ ซี เค นะคะ เย้ โอ้ยเจ็บคอว่ะ โอเค อ่านขึ้นมาถ่ายรูปเลยใช่ไหมคะ อุ้ยซีนนี้เป็นของคุณแล้ว อ๋อนะอ๋อถ่ายข้างเวที อ๋อสามคนมาข้างเวทีค่ะ อุ้ยไม่อยากจะลุกเลยละสิ เอาอีกสองคนไม่อยากถ่าย อ๋อเชิญค่ะ อุ้ยเก่งมากดีใจด้วยค่ะ โอเค